นี่เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่เชื่อในความรักและพรหมลิขิต กับหญิงสาวที่ไม่เคยเชื่อในความรักและความผูกพัน และเมื่อพวกเขาทั้งคู่มาพบกันนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Spoiler Hub วันนี้เราขอเสนอ five hundred days of summer ซัมเมอร์ของฉัน ห้าร้อย วันไม่ลืมเธอ วันที่หนึ่ง และผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้เขามีชื่อว่าทอม ทอมเป็นพนักงานบริษัทเขียนการ์ดคำอวยพร และทอมนั้นเขาก็มีความเชื่อมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขานั้นสามารถมีความสุขในชีวิตได้มากที่สุด เมื่อเขาได้พบกับหญิงสาวที่เป็นรักแท้และพรหมลิขิตของเขา เขานั้นเชื่อว่าจะต้องมีความสุขอย่างมากถ้าได้แต่งงานกับเธอและอยู่กินกับเธอตลอดไป และสาวสวยคนนี้คือซัมเมอร์ ซัมเมอร์เพิ่งย้ายเข้ามาที่บริษัทเดียวกับทอม เธอได้เข้ามาทำงานในตำแหน่งเลขาของหัวหน้าบริษัท เธอเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องความรัก พรหมลิขิต ความผูกพัน หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความรัก คงเป็นเพราะว่าพ่อแม่ของเธอนั้นหย่าร้างกันตั้งแต่เธอนั้นยังเด็ก เธอนั้นเป็นคนที่สามารถตัดผมที่ดำยาวสลวยของเธอนั้นโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย และในระหว่างที่บริษัทนั้นกำลังประชุมกันอยู่ หัวหน้าบริษัทก็ได้เรียกพนักงานใหม่มาแนะนำ ซึ่งนั่นก็คือซัมเมอร์ ทอมนั้นก็ตกตะลึงที่ได้เห็นเธอ และเขาก็รู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้นั้นเป็นคนที่เขาตามหามาทั้งชีวิต วันที่ สองร้อยเก้าสิบ ต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้นั้นจะตัดไปตัดมา นั้นผมจะเล่าตามที่ผมได้ดูมาเลยแล้วกัน เด็กผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าราเชล เธอเป็นน้องสาวของทอม เธอนั้นได้มาหาทอมเพราะมีเรื่องเกิดขึ้น เพราะว่าอยู่ดีๆนั้นทอมได้ทุบจานที่บ้านของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆไปหลายใบ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาไปโกรธใครมา แต่น้องสาวและเพื่อนของทอมนั้นก็ได้มาห้ามเอาไว้ก่อน และหลังจากนั้นน้องสาวและเพื่อนของทอมก็ได้มาถามกับทอมว่าเกิดอะไรขึ้น คำตอบที่ได้มาก็คือซัมเมอร์นั้นบอกเลิกทอมซึ่งไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ทุกคนก็ได้ช่วยกันคิดหาเหตุผลต่างๆนานา แต่ก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดี กลับมาในวันที่สาม ทอมกับเพื่อนหัวฟูคนนี้กำลังคุยกันเรื่องซัมเมอร์อยู่ เพื่อนของทอมได้บอกว่าซัมเมอร์เนี่ยเป็นคนที่บ้าผู้ชายมากเลยนะ แถมหยิ่งอีกต่างหาก พอเข้าไปทักก็ไม่คุยด้วย ทอมก็เลยบอกไปว่า คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วจะทำอะไรงี่เง่าก็ได้สินะ และในวันที่สี่ ทอมนั้นได้มาทำงานที่บริษัทตามปกติ และเขาก็ได้เจอกับซัมเมอร์พอดี และจู่ๆซัมเมอร์ก็ได้ทักทอมก่อน เธอได้บอกว่าเธอชอบเพลงที่ทอมนั้นฟังและยังเป็นเพลงโปรดของเธออีกด้วย และหลังจากที่เธอเดินออกไป ทอมนั้นก็ได้ยืน stun ไปหลายวิเลย เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทอมนั้นได้คุยกับซัมเมอร์ และมาในวันที่แปด ทั้งสองคนได้เดินเข้ามาทักทายและทำความรู้จักกัน ซัมเมอร์ได้มาถามกับทอมว่าเขานั้นทำงานที่นี่นานหรือยัง ทอมก็ได้ตอบไปว่าเขาทำงานที่นี่มา สองสาม ปีแล้ว แต่จริงๆแล้วเขานั้นอยากเป็นสถาปนิกมากกว่า ตัดมาวันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทอมได้ออกมาเดินเล่นกับเพื่อนและเขาก็ได้สารภาพกับเพื่อนของเขาว่า กูอยากจะซี้ซัมเมอร์ว่ะ ไม่ใช่ละ ทอมได้บอกว่าเขานั้นชอบรอยยิ้มของซัมเมอร์ ทรงผมของซัมเมอร์ หัวเข่าของซัมเมอร์ และรอยปานรูปหัวใจของซัมเมอร์ เขานั้นชอบทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับซัมเมอร์ เรียกว่าคลั่งรักกันแบบสุดๆเลยครับคนนี้ ตัดกลับมาวันที่ ยี่สิบแปด บริษัทของพวกเขานั้นได้มาสังสรรค์กันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ซัมเมอร์ก็ได้มานั่งดื่มที่โต๊ะเดียวกับทอมและเพื่อนของทอม พวกเขาได้คุยกันถึงเรื่องความรัก เพื่อนของทอมได้ถามว่าซัมเมอร์มีแฟนหรือยัง แต่ซัมเมอร์ก็บอกว่าเธอยังไม่มีและก็ยังไม่อยากมีด้วย ซัมเมอร์บอกว่าเธอนั้นอยากมีอิสระและไม่อยากผูกมัดกับใครแบบซีเรียส เธอได้บอกว่าความรัก ความผูกพันและพรหมลิขิตนั้นมันไม่มีจริงหรอก ทอมก็ได้บอกกับซัมเมอร์ว่าเธอนั้นคิดผิด ซัมเมอร์ก็ได้ถามกลับว่าแล้วเธอรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันผิด และทอมก็ได้ตอบกลับแบบเหล่ท่อว่า ถ้าเธอรักใครสักวันเธอจะรู้เอง และหลังจากที่ทอมนั้นเมาได้ที่เขาก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีอย่างสนุกสนานทุกคนก็ต่างชอบใจ พอทุกคนแยกย้ายทอมก็ได้มาส่งเพื่อนของเขาขึ้นรถพร้อมกับซัมเมอร์แต่เพื่อนของทอมก็ได้วางงาน เพื่อนของทอมได้บอกกับซัมเมอร์ว่าทอมน่ะชอบซัมเมอร์นะทำไมทอมถึงไม่ยอมบอกเขาไปล่ะ หลังจากนั้นทอมก็ยัดเพื่อนของเขาเข้าไปในรถเพื่อที่จะไล่ให้มันกลับบ้านไปซัมเมอร์ก็ได้ถามกับทอมไปว่าจริงเหรอที่ทอมนั้นชอบซัมเมอร์ทอมก็ได้ตอบไปว่าแน่นอนฉันต้องชอบเธออยู่แล้วซัมเมอร์ก็ถามว่าในฐานะเพื่อนใช่ไหมทอมก็ตอบว่าใช่และหลังจากนั้นซัมเมอร์ก็ได้เดินจากไปทอมมันก็ได้ยืน stun ไปพักหนึ่ง ฮะช่างเป็นผู้ชายที่ปากไม่ตรงกับใจซะจริงมาอีกวันหนึ่งทอมและซัมเมอร์ได้มาเจอกันในบริษัทแต่ทั้งคู่นั้นไม่ได้พูดจากันสักคำแต่อยู่ดีๆซัมเมอร์นั้นก็ได้เดินเข้ามาจูบทอมโดยที่ไม่รู้สาเหตุล่อกันตรงเครื่องถ่ายเอกสารเลยครับและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นได้คุยกันมากขึ้น วันที่สามสิบสี่ทอมกับซัมเมอร์ได้มาเดินเล่นกันที่อีเกียแห่งหนึ่งพวกเขานั้นเล่นละครสมมุติกันเป็นสามีภรรยากันเหมือนกับว่าพวกเขานั้นไม่มีอะไรทำกันชีวิตมันว่างเลยมาเดินเล่นกันที่นี่และซัมเมอร์ก็ได้บอกกับทอมว่าเธอนั้นยังไม่อยากผูกมัดกับใครหวังว่าทอมนั้นจะรับได้นะทอมของเรานั้นก็โอเคและเขาหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนความคิดของซัมเมอร์ได้หลังจากที่ไปเดินเล่นกันเสร็จก็มาดูเป็ดกันในห้องต่อและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทอมกับซัมเมอร์นั้นได้มี something กันหลังจากนั้นทอมก็ได้ออกไปทำงานแล้วคุณดูสีหน้าของมันสิครับทอมได้ออกไปทำงานอย่างมีความสุขและทักทายคนมั่วซั่วไปหมดไม่รู้ว่ามันรู้จักกับเขาหรือเปล่าอาการแบบนี้เขาเรียกว่าอาการของคนคลั่งรักครับผมตัดมาในวันที่สามร้อยสามทอมได้มาทำงานที่บริษัทแต่สภาพนั้นแตกต่างจากก่อนหน้านี้มากดูเหมือนว่าตอนนี้ซัมเมอร์นั้นจะลาออกจากบริษัทไปแล้วทอมได้ส่งอีเมลไปหาซัมเมอร์หลายครั้งแต่เธอก็ไม่ตอบมาจนในที่สุดเธอก็ได้ตอบเธอบอกว่าอาทิตย์นี้เธอนั้นไม่ว่างขอเลื่อนเป็นอาทิตย์หน้าได้ไหมและหวังว่าทอมนั้นจะพร้อมเป็นเพื่อนกับเธอแล้วซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าทอมนั้นได้เลิกกับซัมเมอร์ไปแล้ววันที่เก้าสิบห้าทอมได้พาซัมเมอร์มานั่งเล่นที่เองเจลัสพลาซ่าซึ่งเป็นสถานที่โปรดของทอมทอมนั้นอยากเป็นสถาปนิกที่สร้างตึกให้ตาตึงใจผู้คนซัมเมอร์ก็เลยอยากให้ทอมนั้นวาดรูปให้เธอดูว่าเขานั้นจะสร้างยังไงซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่โรแมนติกมากครับ วันที่หนึ่งร้อยเก้าทอมนั้นได้มาที่บ้านของซัมเมอร์เป็นครั้งแรกและเหมือนว่าตอนนี้เขาได้เข้ามาในโลกของซัมเมอร์เรียบร้อยแล้วมันเลยทำให้ทอมนั้นสงสัยในใจว่าคนที่ได้เข้ามาในโลกส่วนตัวของผู้หญิงแบบนี้ต้องมีสถานะเป็นยังไงกันแน่วันที่หนึ่งร้อยสิบแปดทอมได้มาปรึกษาปัญหานี้กับน้องสาวเขาที่โรงเรียนเขาอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขามีสถานะอะไรกับซัมเมอร์กันแน่น้องสาวของทอมก็ได้บอกให้ทอมนั้นถามซัมเมอร์ไปตรงๆเลยว่าเขาคิดยังไงกันแน่แต่ดูเหมือนว่าทอมนั้นกำลังกลัวคำตอบที่เขาไม่อยากได้ยินมากที่สุดหลังจากนั้นทอมก็ได้ไปรับซัมเมอร์เพื่อที่จะพาไปดูหนังและเขาก็ได้ถามกับซัมเมอร์ว่าสถานะของเราตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ซัมเมอร์ก็ได้ตอบทอมในทันทีว่าแล้วใครสนล่ะคุณ happy ฉัน happy แค่นี้มันก็พอแล้วไม่ใช่หรือ วันที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ทอมและซัมเมอร์ได้มานั่งที่บาร์แห่งหนึ่ง แล้วก็มีไอ้ผู้ชายใส่สูทซ้ายมือคนนี้ ซึ่งน่าจะเป็นคนรู้จักของซัมเมอร์หรือไม่ก็แฟนเก่าของเธอเข้ามาทักทายเธอ มันได้ขอเลี้ยงเหล้าซัมเมอร์แต่เธอไม่สนใจแล้วก็ไล่มันไป หลังจากนั้นมันก็ได้ดูถูกซัมเมอร์ ทอมนั้นได้ยินแบบนั้นจึงอดใจไม่ไหวเลยเข้าไปซัดหน้ามันทีหนึ่ง และหลังจากนั้นทอมก็โดนมันสวนกลับมา ด้วยหมัดซีรีส์เอาจริง แป๊ะ และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาทะเลาะกันที่บ้าน เนื่องจากว่าซัมเมอร์นั้นไม่อยากให้ทอมเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ทอมนั้นก็บอกว่าเขาโดนต่อยเนี่ยก็เพราะซัมเมอร์เลยนะ และทอมนั้นก็ยังโกรธที่สถานะของเขากับซัมเมอร์นั้นไม่ชัดเจนสักทีทำให้เขาหนีกลับมาที่บ้าน แต่ซัมเมอร์นั้นก็ได้ตามมาง้อทอมถึงยันหน้าบ้านเลย วันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ทั้งคู่ก็ได้มาสวีทหวานกันที่โรงหนังตามประสาคนคลั่งรักตามปกติ และตัดมาวันที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ทอมนั้นโดนหัวหน้าของเขาเรียกเข้าไปพบ และหัวหน้าของเขาก็ได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ทอมนั้นเป็นแบบนี้ เกี่ยวกับที่ซัมเมอร์นั้นลาออกหรือเปล่า แต่ทอมนั้นก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร หัวหน้าของเขาจึงสั่งให้ทอมนั้นเลิกเขียนการ์ดอวยพรและไปเขียนการ์ดงานศพซะ กลับมาวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กลับกันกับฉากเมื่อกี้ จริงๆแล้วทอมนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในการหาคำอวยพรอย่างมาก เพื่อนๆร่วมงานจึงมาปรึกษาเขาตลอดเวลา วันที่ สามร้อยยี่สิบสอง ทอมนั้นได้มาเดทกับสาวสวยคนหนึ่ง แต่เขาก็ได้บอกกับเธอไปตรงๆเลยว่าเรานั้นคงไปกันไม่ได้ เพราะเธอนั้นหน้าไม่เหมือนซัมเมอร์เลย ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ดีจริงๆครับ วันที่ สี่ร้อยสอง ทอมนั้นได้ขึ้นรถไฟขบวนหนึ่งเพื่อที่จะไปงานแต่งของเพื่อนร่วมงาน แต่ทันใดนั้นเองเขาก็ได้เห็นซัมเมอร์ เขาจึงแกล้งเดินผ่านไป แต่จู่ๆซัมเมอร์ก็ได้เดินเข้ามาทักทายทอมและถามสารทุกข์สุขดิบกัน และนี่เหมือนพรหมลิขิตที่ทำให้เขาได้มาพบกันอีกครั้ง ซัมเมอร์นั้นก็กำลังจะไปงานแต่งที่เดียวกับทอมพอดี หลังจากที่ทั้งคู่นั้นมาถึงงานแต่งพวกเขาก็ได้นั่งดื่มที่โต๊ะเดียวกันและคุยกันไปเรื่อยตามภาษา และจู่ๆซัมเมอร์นั้นก็ได้ชวนทอมขึ้นไปเต้นรำ มันทำให้ทอมนั้นรู้สึกดีอย่างมากที่เธอนั้นชวนเขาไป และซัมเมอร์ก็ได้บอกกับทอมว่าเธอจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านของเธอ เธอเลยชวนทอมไปด้วย ทอมก็ตอบตกลงที่จะไปทันที ทอมก็ได้คิดในใจว่าอีซัมเมอร์มึงเสร็จกูแน่ กูว่าไม่ใช่ละ และแล้วทอมก็ได้มาถึงที่ปาร์ตี้ของซัมเมอร์ ทอมนั้นมาด้วยความคาดหวัง คาดหวังว่าซัมเมอร์นั้นจะมีความรู้สึกเดิมๆเหลือกับเขาอยู่บ้าง แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลยครับ เขาคิดว่าซัมเมอร์จะออกมาต้อนรับเขาโดยการจูดดูดดื่มแบบโรแมนติก แต่ความจริงแล้ว เธอก็แค่กอดเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเท่านั้น เขาคิดว่าซัมเมอร์จะให้ความสำคัญกับเขาเข้ามาคุยกับเขาแค่คนเดียว แต่ความเป็นจริงแล้ว Alone และหลังจากนั้นทอมก็ได้เห็นแหวนแต่งงานที่มือของซัมเมอร์ เขาจึงรีบวิ่งออกมาจากงานปาร์ตี้ในคืนนั้นโดยที่ไม่บอกใครเลย วันที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ทอมนั้นมีสภาพร่างกายกับจิตใจที่ย่ำแย่มากๆ โดยทุกวันเขาไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว เขามัวแต่กงเหล้าไปวันๆ แบบว่า hurt อะครับ แล้วก็ไปที่ทำงาน มุมมองของเขาที่มีต่อการ์ดอวยพรนั้นมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ทอมบอกว่าการ์ดอวยพรพวกนี้มันต้องเป็นความรู้สึกจริงๆจากใจสิ แล้วทำไมพวกเขาต้องให้คนแปลกหน้าอย่างพวกเรามาเขียนแทนด้วยล่ะ อย่างเช่นคำว่ารัก แล้วทอมก็ได้ขอลาออกจากที่ทำงาน แล้วไปตามหาเส้นทางของเขา วันที่ สี่ร้อยห้าสิบหก ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในระหว่าง ยี่สิบ วันนี้ทอมนั้นอยู่ในสภาพฟื้นฟูจิตใจ เขาได้หาทำอะไรไปเรื่อยเปื่อย วาดรูปหรืออะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจของเขาดีขึ้น และมันก็เป็น ยี่สิบ วันของซัมเมอร์ที่เธอนั้นได้เป็นภรรยาของคนอื่นไปแล้ว ส่วนทอมของเรานั้นก็นั่งรถเมล์ครับ แล้วทอมก็ได้ออกมานั่งเล่นในสถานที่โปรดของเขา แต่ทว่าก็มีเสียงจากคนคุ้นเคยนั้นเรียกเขา จึงทำให้เขาต้องหันกลับไปทันที ใช่แล้วครับ เธอคือซัมเมอร์นั่นเอง เธอก็บอกกับทอมว่าคิดไว้แล้วต้องมาเจอทอมที่นี่ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันในที่ประจำ ทอมได้ถามกับซัมเมอร์ว่าตอนนั้นคุณบอกคุณไม่อยากมีแฟน แต่ตอนนี้คุณเป็นภรรยาของคนอื่นไปแล้ว มันยังไงกันแน่ ซัมเมอร์ก็ได้บอกกับทอมว่าทอมนั้นพูดถูกครับเรื่องพรหมลิขิต เพราะว่าตอนที่ซัมเมอร์นั้นได้เจอกับสามี เธอกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาทักว่าชอบหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน และเขาก็กลายเป็นสามีของฉัน สรุปก็คือ ทอมมันไม่ใช่ครับ แล้วหลังจากที่พวกเขาคุยกันเสร็จ พวกเขาก็ได้แยกย้ายกัน และก่อนที่ซัมเมอร์นั้นจะเดินจากไป ทอมก็ได้บอกแบบหล่อเท่ว่า ผมน่ะ อยากเห็นคุณมีความสุขนะ แล้วซัมเมอร์ก็เดินจากทอมไป อย่างไม่หวนกลับมา วันที่ห้าร้อยทอมได้มาสัมภาษณ์งานที่บริษัทแห่งหนึ่ง และเขาก็ได้เจอกับสาวคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าออท่า ซึ่งเธอก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือเธอเป็นเหมือนคู่แข่งของทอมนั่นเอง แล้วออท่าก็ได้ถามกับทอมว่าเราเคยเจอกันมาก่อนไหม ทอมก็ตอบว่าไม่นะ แต่ออท่าก็ได้บอกไปว่าเคยเจอทอมที่แองเจลัสพลาซ่า ทอมก็ได้บอกว่านั่นเป็นที่โปรดของเขา แต่ทำไมเขาไม่เคยเห็นออท่าเลย ออท่าก็ตอบกลับมาแบบจุกๆว่า คุณคงไม่ได้ตั้งใจมอง และนั่นมันก็ทำให้ทอมคิดได้ว่าถ้าเขาสนใจอย่างอื่นบ้างนอกจากซัมเมอร์ ก็คงจะมีคนดีๆเข้ามาหาเขาเยอะแยะแล้ว ทีนี้ทอมก็ชวนออท่าไปกินกาแฟหลังจากสัมภาษณ์งานเสร็จ แต่ออท่าก็ได้ปฏิเสธแบบสุภาพว่าเธอมีนัดกับคนอื่นแล้ว แต่หลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนใจ เธอตอบตกลงและทำความรู้จักกับทอม และหลังจากนั้นทอมก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ได้อีกครั้ง และ ห้าร้อย วันของทอมนั้นก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับคนที่คิดว่าทอมนั้นจะได้คู่กับซัมเมอร์ คุณคิดผิดแล้วครับ ขอแสดงความเสียใจด้วย ถ้าใครชอบก็ไปตามดูได้นะครับ และสำหรับคนที่อยากติดตามการสปอยในเรื่องต่อๆไป คุณสามารถติดตามได้ทางช่องเราเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ